โอ้ยเหี้ย
ไอ้ไม่ล้ม
โอ้โหไม่จะตายโง่แต่พี่ เออ
แต่ว่า
เฮ้ยไหนๆก็ไอ้นี่ละ
แทงอยู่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 
PJY Gamer เสนอตอนแนวทางการเล่นซูพีมใน rank wukong 60 ดาวกดมากับเพื่อนให้เสียบสายโดยลำโพง
กูขอบูชาเทพหนึ่งตา 7K มาแล้ววะไม่เขาตัวเมนกันหมดแล้ว
ลอริออนกูสู้ได้ไหม
เขาจับตัวเมนปิดท้ายกันหมดแล้ว
โอ้โหเย็ดแม่
เมื่อตีเราไม่ไหวแล้วกดตัวเมนกันทุกคนว่ะ
ตั้งหัวแม่งไล่
มึงจะกดตัวเหี้ยอะไรกดมา
เพชรบวกได้ไหมออฟเลนเรื่องแรก
คือจะวิ่งมาเลยเคลียร์แล้ววิ่งมาเลยเหรอถ้าเป็นใจร้าวมา ได้นะถ้าเคลียร์ปุ๊บแล้ววิ่งมาเลย
ต้องฝึกจริงแล้วว่ะยานวันนี้น้องครีมด้วยครับ
กูยิงเปิดพิธีก่อนถ้ายิงโดนนี่คือชนะ เฮ้ยชนะละไอ้สัตว์
มาจริงเปล่าเนี่ยมาจริงป่ะเนี่ยเวล2อ่ะ
ไปดิไปดิ
มานะถ้ามาคนเดียวแล้วนิกต้องฉีกลงล่างมันกำลังแอคอยู่มันกำลังแอคอยู่มาเร็วเร็วเร็ว
มันจบล่างเหรอกูจบมหาลัยเว้ย
จะควงมันจะควง
แดนที่อะไรสัตว์ที่อะไร
เฮ้ยรอบนี้ได้นะ
พี่ รอมันควงเอาเลย
สวย
มึงจะได้รู้ไอ้เหี้ยที่กูโดนเป็นไง เฮ้ย
ช่วยก่อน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  เอากดมันติมาเหรอ ไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้เลยถ้าอย่างเงี้ย มานาหมดเกลี้ยงถอยนะ
กูดาวกูหมดพอดีว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันฟิกเอาเลยวะเฮ้ยเกินเลยป่ะ
กูวิ่งมาช่วยอยู่
เฮ้ยเกินเลยป่ะ
ทำไมการที่กูจะเอา dark เอาเหี้ยอะไรกูแม่งตายเสมอเลย
สวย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 
กูไม่ง่วงกูยังไหวเว้ย
ต้องไปกันเลนแล้ววะ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่วีเดี๋ยวรับกลางรับบนให้ผมได้ปะผมจะไปเติมล่าง
ฮิวใหญ่ครับ
เฮ้ย3 วิกูถึงว่า
น่าเล่นว่ะไอ้เหี้ยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
แทงอยู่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 เอาเร็วเร็วเร็วเลย
หายตู้
ทุบให้หมดเลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาวันนี้
ได้แค่นี้กูได้แค่นี้นะ
มันลงไปหมดนะมันลงไปหมดนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือหยานลุงหยานได้ป่ะลุงหยาน
ไม่ได้นะกูไม่ได้นะกูไม่ได้นะกูไม่ได้นะหมด
ล็อกขาหน่อยเพื่อนอะไรก็ได้เพื่อนขอนิดนึงขอนิดนึงเพื่อนขอนิดนึง
แหมเมื่อกี้กูกดวาร์ปใส่แล้วแต่ลืมไปซูพีไปเหี้ย
คือถ้าเมื่อกี้มึงไม่หันมาคือกูตายแน่นอนอ่ะ
กูพร้อมช่วยเพื่อนเสมอไหมน้องกู
เมื่อกี้กูเห็นมึงยืนนิ่งดูนะ
ไม่หนีไอ้เหี้ยกูดาว
กลางระวัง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 
เนี่ยบอกแล้วกูเล่น offlane ไม่ดีไอ้เพชรเล่น offlane ดีโคตรโหดเลย
เอาอะไรไงเอาอะไรไง
โคตรดีใช่ป่ะ
ในตัว main มึงตัว main มึงก็เป็นแบบเป็นลิงแล้วอ่ะมึงก็เริ่มเล่น offlane เริ่มตั้งแต่ลิงไงก็ไม่เห็นยากเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเล่นดีขนาดนี้แบบ
ลิงทาตีอะไรเงี้ยโอ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย
เป็นควยเลยต้องไม่ได้ไว้สัตว์ โอ้แล้วเป็นกูเป็นเหี้ยอะไรวะกูแบบไปแล้วมั้งเหี้ยติดนู่นติดนี่ไปหมดเลยควย ไอ้เหี้ยเล่นไม่ออกเลย
มันเอายาวเลยเพื่อนเพื่อนเอ๋ย
ต้องทิ้งอ่ะ
ต้องการกลางนะ
กันไปกันไอ้เชี่ยไอ้เพื่อนมันเอากูยับเลยเพื่อนเพื่อน
โอ้กลาง
เพื่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมัน
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ถอยนะถอยนะอย่า
มันมั่นใจเกินไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไอ้คาเฟ่อะ
คิวใหญ่ครับไอ้
เสียงติดที่
ผิดเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งกดยับเลยว่ะ กูบอกแม่งกดกูยับแม่งก็กดกูยับเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยมาหากูเลยกันอีกแล้ว
เฮ้ยเชี่ยลัดช็อตไม่ได้เหรอ
เอายับเร็วว่ะรอเลทเพื่อน
นี่จะมันนะกุกี
เฮ้ยอะไรวะเฮียอะไร อะไรของมึง
มันมั่นใจมาก
ลิเลน่ามันจะตายแล้วพี่ พี่ต้องเก็บหมดพี่ต้องเก็บหมดพี่วีช็อตเนี้ยจริง
โอ้ยเฮีย
ไอ้นั่นเราโห รวมก่อนก็ได้
แล้วเป็นเฮียอะไรมันต้อง เฮ้ยแล้วเป็นควยเลยวะ โอ้ยเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์แม่เลยเย็ด
กระสุนปืนเข้าเต็มหน้าเลย
เอาพุ่มพอดีนู่นนั่นนี่
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นอย่างนี้แหละ
เพชรรวยย่าง
ครึ่งนึง
ไอ้
ไม่สู้ไอ้นี่วะ
กูมานะเพื่อนอุ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหยาน
ดึงมาพี่ดึงมา
เพชรรวยย่าง
ไปคนละตัวละชิบหายแล้ว
ชิบหายละ
ล้างครับ
มี
แต่ล้างเสร็จแล้ว
อีกมันจังกุกี เอาแม่งดิ
โดน
ล็อกขาจ้า
โอ้ไหนล็อกขาวะลวงหลอกลูก
อยู่
อย่าบอกว่าให้กันตรงนี้อายเขาน้อย
พูดปดไม่ดีนะครับ
อย่านะ
ได้มังกรจัง
เอาดิเปิดดิ
เป็นแนวยืนหน่อย
ให้มันให้พวกมันรู้ว่า double P ของเราโหดขนาดไหน
ได้เลย
เฮ้ยกบอันติ
มันจะมาลาดแล้ว
ปล่อยแม่งเข้ามาเลย
ขาล็อกขากบแล้ว
ถอยดอนได้ปะถอยก่อนได้ปะ
คิวใหญ่ครับ โอเคฮะเอาเลย
ผม
ยิงมัน
เจะหยานมาไอ้หนู
เอาไปนี่อยู่นี่เลย
ไอ้เหี้ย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 
มันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าสู้กับดับเบิลทีหรอกบอกให้
มันกล้าสู้โดนผีเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันนี้โทรศัพท์กูเป็นไรวะทำไมสไลด์อะไรแบบ สไลด์แบบใกล้มากเลยวันนี้นะ
ต้องซื้อใหม่
เข้าใจจริงกูไม่เข้าใจจริงวะ
งงเรานะ
ตั้งแต่คีล่าแล้วไอ้สัตว์
อย่าเลยปล่อยพี่เถอะพี่ไม่กำไรขาดโคตรขาดทุนเลย
กลางมันจะโถมว่ะ
กดแล้วลากมันตกอยู่กับที่มากเลย
เด็ดมันไม่ไหวดับเบิลพีหรอก โอ้ยเหี้ย
อะไรวะ
ไก่วินมีลง
โอ้โหมันจะตายหมดดับเบิลพี เอ้ย
กูบอกแล้วมันไม่ไหวกับดับเบิลที
เดี๋ยวมันมีเฮียอะไรกูเป็นคนรวบมาไอ้ตัด
เออเอากลางดีกว่ามันเหลือใครวะ
แทงไงคุณ
เลี่ยเลี่ยเลี่ย
เฮ้ยไหนๆก็ไอ้นี่ละ
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่ แทงอยู่แทงอยู่
เมกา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 
เย้
ดับเบิลทีเมกาว่ะเอาว่ะ
ซูบีมก็แค่น้ำจิ้ม
บอกแล้วกูเล่น offlane ตั้งนานใจร้าวแม่ง
เออกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมึง offlane โคตรตึงอ่ะ กูมัน offlane กากหมาไอ้เหี้ยกูเล่น mage เหรอ
เออกบเซ็ตครับระวัง รอดปะ
ว่าถอยวะ
เพื่อน
โอ้ตะเกียง
แล้วกูคืนนี้มัน
มีอะไรจะบอก กูแรงแล้วพากูไปยิงที พร้อมยังดับเบิลพี
ทำไมมันมี
เอาไปร้อยดาว
โอ้ยเหี้ย
ไม่ได้ก่อน
กูแรงแล้วเพื่อน
ถอยดีกว่าวะ
ดับเบิลพีแรงแล้วอุ้ยเสียบว่าอ้าว
โอ้ย
ว่าถอย
ดับเบิลพีไม่รักดับเบิลแบบเราไม่นี่กันหรอ
ตำแหน่งมึงไม่ควรจะรักกันนะ
ลิงไม่มีอะไรจะเล่นต่อถอย
โอ้ยเหี้ย
ตัวใหญ่ฮะ
โง่โดนคาเฟ่อย่างงี้กูไม่ไหววะ
เซตหยอดเล่นออมก็รอเรา
โอ้
สไลด์พอดีอีก
แม่เย็น
เข้าไปตอนสไลด์
แม่เย็น
พ่อเขามีตายมึง
ตัวปากนี้แน่ เมกาแล้วยังแพ้อีกเหรอโดนตัวบอกเลย
ระวังโดนเซ็ตครับล้าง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 
รอเพื่อนเกิดก่อนรอเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ตายลอยก่อน
ที่มันจะเอาอ่ะพ่อมึงตาย
สวยพี่วี
พี่อีกนิดนึงไอ้ใบ
เชี่ย
เอ้ย
ระวังหยาดจะเข้าต่อ
อย่างนั้นตีไปยังมึง
เหมือนไฟไปคิดเนี่ยกดแล้วมั้ง
โหมันคูลดาวน่าจะแบบไม่นานปะ
เออถ้าเลทเกมกูดาวไม่นานแล้ว
ที่มันมีอันติอยู่เลย
อบนี่หายตัวแบบ นรกจัดเลยเฮีย
ขอคัดกันนะพี่วี
อยากซัดหน้าตัวเองว่ะเอาเลย
เฮ้ย
ไอ้เฮียกบแม่งยัดแม่ ตาแห้งแล้วลืมซื้อเฮียอะไรแบบหยอดตายตัวเองละ
กบเซ็ตล้างครับ
ใช้ก่อนได้ปะ ลิงไม่ถึงนะลิงยังไม่ถึง
นิดนึงนิดนึง
โอเค
สวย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 
ไอ้มีไปได้อยู่แถวย่าพร้อม
ยานจะสวนนะ
เข้าให้ก่อนเล่นให้ก่อนเล่นให้ก่อน
เล่นเลยเล่นเลย
ผมยังสู้หยานไม่ได้ครูดาวตอนนี้
เอาลิเลน่าให้
วิ่งได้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 ยานอ่ะ
อ้าวจบเกมเลยเนี่ยจบเกมได้เลยนะพี่วีหาเลือดได้ป่ะพี่วีมีแบบ
พี่มาหาผมพี่วีโอเคฮิวใหญ่ครับฮิวใหญ่
โอเคเหลือหยานตัวเดียวควรจบได้นะควรจบได้นะแทงป้อมหน่อย
แทงป้อมให้แทงป้อมให้แทงป้อมให้เอาเลยเอาเลย
กูจะทุบหยานที่เหลือตีป้อมว่ะกูจะทุบหยานที่เหลือตีป้อมโอเค
พี่บอกไอ้มึงเล่นออฟโคตรดีเลยเฮีย
อย่าชมกู ไม่รับ
เก่งเกิน
ไอ้เพชรเล่นออฟดรอปดีจริงไปต่อเกม
ไอ้เฮียกูนึกว่ามาร์กี้มาพีเจกี้ไปเนี่ย
มาร์กี้เฮียอะไรเล่นลิงไม่มี
คือวันนี้กูเหมาที่5รัวๆเลยไอ้หน้าหนังผีไอ้สัสโอ้โห 7.6 โคตรจะรั่วกับตัวเอง กูควรพักเดี๋ยว